สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox เหมือนเดิมวันนี้พวกเรากลับมา A Dusty Trip แล้ววันนี้ไม่มีน่านเพราะว่าน่าน Wi-Fi เสียแล้วตอนนี้มันตอนกลางคืน แล้วงั้นพวกเราก็ไปเริ่มกันอย่าไปสนใจอัปเดตนั้นมันต้องวันที่18ไป โอเคทุกคนพอเราได้ spawn แล้วมาวันนี้พวกเราจะใช้รถเก๋งนะ เพราะว่า รถตู้มัน ถ้าผมจำได้ครั้งที่แล้วมันขับไม่ได้ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าทำไมตอนนั้นมันขับไม่ได้ แล้วถ้าท่านผู้ชมเห็นว่า ทำไมเมื่อกี้มัน เป็นอย่างนั้น ทำไมผมเปิดประตูอย่างนั้นเพราะว่าเมาส์ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้ ใส่ล้อ ล้อจม วันนี้ผมว่า น่าจะไม่เอาเทเลอร์ เพราะว่ามันจะถ่วงน้ำหนัก อัปเดตใหม่นี้มีกระเป๋าด้วย ผมก็มี อาหารขนมปังแล้วก็ อาวุธ ขวาน ใส่ประตู แป๊บทุกคน เมาส์ผมมีปัญหา ใส่เครื่อง ใส่หม้อน้ำ ใส่บัมเปอร์ แป๊บหนึ่งนะ ท่านผู้ชมว่ามันแปลกๆไหม รถมัน เอียงอะ ใส่ฝากระโปรง อันนี้คืออะไรเนี่ยตะแกรงมั้งผมก็ไม่รู้ ใส่ไฟรถ ผมจะเอาล้อไปด้วย เผื่อถ้ารถน้ำมันหมดแล้วผมหาน้ำมันไม่เจอผมก็ รถไร้น้ำมันเอา เปิดประตูไว้ แล้วก็ก๊าซ โอเคเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะเปลืองน้ำมันเยอะ มันใส่ยากจังเลย โอเค ปิด ปิด โอเคมา ไปกัน โอเค เฮ้ยแป๊บ ผมลืมอะไรบางอย่าง นิดนึงทุกคน ก็คือ ไว้มา ขับรถ RIP Scott Bike แล้วก็อาหารไม่ค่อยจำเป็น ไว้ข้างหน้าได้ไหม โอเค มันเปิดยากจัง โอเคทุกคน ไปกันเถอะ กล้วยบังหน้าผม ฮะ กิน เมื่อกี้ผมกินกล้วยทุกคน ได้เวลาขับรถสี่สูบพวกเราไป เฮ้ย ตึก ผมเจอตึก ดิฟ น่าจะมี NPC นั่นไง มีแทน เฮ้ย ล้อ ยังไงดีทุกคน โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวเวลาเอากระเป๋าออกมา ขวาน ฆ่ามัน โอ้ย อุกกาบาต ทำไมไม่ตายสักทีเนี่ย ถ้าผม โดนขวาน โยนใส่หน้านี้ผมน่าจะ ตายแล้วมั้ง ทำไมมันใช้เวลานานจังเลย ฆ่ามัน มันตายแล้ว มันตายยากจังเลย โอเค ตัวนี้ฆ่าง่ายนะ ดูดิมีอะไรบ้าง ฮะ อันนี้ เฮ้ย เฮ้ย <gasps> อย่าบอกนะว่า อันนี้คือจรวดใหม่อ่ะ ผมหาเครื่องยนต์ด้วย เฮ้ย อะไรเนี่ย เหมือนว่าน่าจะเป็นกระสุน ช่างมัน อันนี้เก็บไม่ได้ไม่เป็นไร มีเครื่องไหมอันนี้น้ำ มีอ๋อนี่ไงน้ำมัน ใช่ปะ โอเคน้ำมัน อือฮึ มีแต่ของดีๆเลย อู้ฝาขวดเพียบเลยทุกคน เฮ้ยขนมปัง ฝาขวดดี ดาร์กช็อกโกแลต
ดาร์กช็อกโกแลต
อุ้ยฝาขวดเพียบ เฮ้อฮะ มีเครื่องไหมเนี่ย เออ อันนี้คือ เครื่องเดิมปะ หน้าตาเหมือนเครื่องอันเดิมเลยทุกคน น่าจะเครื่องเดิม เครื่องเดิมไม่เป็นไร เครื่องนี้มีน้ำมันไหม อ๋อฮะ เครื่องนี้มี อือฮึโอเค เราเก็บนี้ได้ มาใส่ยัดมันเข้าไป มัน เป็นอะไรก็ไม่รู้ ปุ๊บ เหาะ เอาไว้บน นี้ก็ได้บนรถ แต่อันนี้ น้ำมัน เฮ้ย ไม่ ปิด ปิดดิ ชมาลาโตเตตปโลโตโต แป๊บ แล้วมันต้องหันไปฝั่งไหนผมยังไม่รู้เลย แล้วมันใช้ยังไง อย่างนี้เหรอ ไม่รู้ ผมไม่รู้ทุกคน ผมไม่มีสวิตช์มันต้องการสวิตช์ไหม ผมมีแต่ขวานเลยทุกคนผมกินดีกว่า แฮมเบอร์เกอร์ อ่าฮะ ของดีอีกไหมล้อ ไม่เอาอะ ล้อผมไม่เอา ส้วม ส้วมผมไม่เอาไร้ประโยชน์ ฮะ น้ำมันไม่เอา เราต้องการสิ่งนี้ หวาน โอเค ก็ ไม้ตีซอมบี้ แล้วนี่ดักช็อกโกแลต เก็บได้ไหมโอ้นี่คืออะไรเนี่ย ไปกันทุกคน นี่ผมใส่ในรถดีกว่านะ เผื่อมันจะกระเด็นเหมือนครั้งที่แล้ว ทำไมผมใส่ไม่ได้อะ ฮะ ทำไมน้ำมันเหลือศูนย์ แล้วรถมันขยับอย่างนี้อ่ะ อ๋อ เอามันออกมาให้ได้ เพราะมันเอาออกยากจัง โอเค เติม เนี่ยมันเติมยากจังเลยทุกคน โอเค เติมเสร็จแล้ว นี่ใส่อะไรดีในนี่ไหม ของดีมีประโยชน์ เก็บไว้ ทำไมมันเก็บยากจังเลย น่ะ อะไรเนี่ย โอเค ไป ได้เวลาขับรถ ไปกันทุกคน ทำไมรถเป็นอย่างนี้ อ๋อ เห็นแล้ว ไม่เป็นไร ไปกัน ทำไมรถช้าจังเลย แป๊บนึง ผมดูก่อน ดูว่าน่าจะเป็นสีนี้ อ่ะฮะ โอเคอย่างนี้ก็ได้ ทำไมมันปิดยากจัง ไป ขับต่อ ด้วยความสั่น ทำไมมัน เอ้ย โอเค แป๊บนึง ขับได้ไหมเนี่ย ผมบอกว่ามันติดอีกแล้วอ่ะ โอเค รถ ประกัน What the fuck โอเค อะไรเนี่ย ท่านผู้ชมมันใช้ยังไงอะ ผมรู้ละ ฮะ ทำไมมันขยับยากจังเลย ลองมาใส่นี่ดูดิ ทำไมเกมเป็นอย่างเงี้ย โอ้ย ไปอย่างนี้เลย มั่วเมื่อกี้อะไรเกิดขึ้น อย่างนี้เลย มองไม่เห็นอะไรเลยไป ขับรถไปอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ยนั่นคืออะไรอ่ะ มองไม่เห็น มันไม่ใช่ shop ถ้าเป็น shop ก็ดีนะ ปึ๊บ โอเค เบรกมือ ออก ทีนี้มีอะไรบ้างในนี้ ไม่มีอะไรเลย เปิดยากมากเลย เฮ้ยลืมเลย ไป เฮ้อ โอเคทำไมมันช้าจังเลย ไม่นะ ไหนอะ รถขยับไม่ได้ เอ้า ท่านผู้ชมรถขยับไม่ได้ทุกคน เฮ้ยขยับได้แล้ว เอานี่สิ ตึ๊บ ประกัน หน่อย ทำไมมันยากจังเลย ฮะ นั่นคือบ้านยาว รถไปเร็วๆหน่อยดิ รถอาจจะมีปัญหาหน่อยนิดนึงทุกคน เอ้ยความเร็วเริ่มมาแล้ว เหนื่อยมากเลย เล่นมานานแล้วนั่นน่ะ มาถึงแค่ยังไม่ถึง 2,000 เลย ผมมองไม่เห็นอะไรเลย แค่นี้ก็พอมั้ง ดูดิมีมิวแทนไหม โอ้ โอเค เวลาเอาของดีออกมาแล้วทุกคน เอาไหนดี อือฮึ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า โอเค ฆ่ามัน มีกี่ตัวเนี่ยตัวเดียวปะ ทำไมขวานชอบเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยมันใกล้ตายแล้ว เฮ้ย ตายยังเฮ้ยตายแล้วโอเคมาดูดิมีอะไรบ้าง โอ้โหมีเครื่องยนต์ดีๆ เฮ้ย เครื่อง V8 ทุกคน มีน้ำมันไหมโอ้ดีเซลเหรอฮะ ผมไม่เอาดีเซลอ่ะฮะ ก๊าซ โอ้โหว้าว คาตาน่า น้ำมันไหมเนี่ย น้ำมัน เติม อันนี้ก็ได้นะ อันนี้เก็บไว้ในกระเป๋าได้ไหมเนี่ย เก็บได้ก็ดีนะ เก็บไม่ได้ แล้วก็เอากลับมาอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้ แล้วผมจะเอามันขึ้นมายังไง เอา ไม่นะ ผมเอาเครื่องขึ้นมาไม่ได้ ไม่มีอะไรดีๆไหมอ่ะ เครื่องจมพื้น ไม่มีอะไรดีๆเลย ดูเครื่องยนต์ดิ วางเป๋า ไม่ งั้นก็จบเลยนะทุกคน ในแค่นี้แหละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย ดูเครื่อง V8 ผมดิ ไม่